สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลโยนะคะ อยู่ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ วันนี้นะคะเซลโยจะมา แนะนำรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ คันนี้เครื่อง 2.4 นะคะ รถปี 61 นะคะ ราคาอยู่ที่ 425,000 บาทนะคะ 425,000 บาท รถปี 61 Revo ตอนเดียวนะคะ คันนี้สวยมาก บอกวันนี้ไม่ต้องสงสัยนะวันนี้เอามาเพราะว่ามีแต่สีขาว เพราะว่าสีขาวหนึ่งลูกค้าหาเข้างานได้สะดวกสบายเลย เพราะว่าทุกอย่างคือสีขาวเป็นสีพื้นฐานนะคะสำหรับการวิ่งแฟดเคอรี่ทุกอย่างคือได้หมดเลยนะคะ วิ่งร่วมงานนะคะ สีนี้สี basic นะคะ สีเข้าโรงงานได้เลยนะจ๊ะ ราคา 425,000 บาท ผ่อนเดือนละ7,000ตลอดอายุสัญญาค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคันนี้นะ ด้านหน้าของเขานะคะ ตาไฟดูใหญ่และเพิ่มแสงสว่างได้ดีมากนะคะ แล้วก็ดูขาวสวยใสด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือ กระจังหน้านะคะ สีดำนะคะคันนี้ match กันนะคะทุกอย่างคือสีตัวรถแล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะ ทุกอย่างทำมา match และลงตัวกันอย่างมากเลยค่ะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะคันนี้ ด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นล้อ กระทะนะคะ ล้อกระทะ สำหรับบรรทุก กูคิดอยู่ว่าจะพูดยังไง ล้อคันนี้นะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ พร้อมสำหรับบรรทุกเลย พร้อมยางใส่มาให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าค่ะ สวยมากเลยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญคือด้านหลังนะคะ เป็นยางนะคะ XCD2 นะคะ ยางบรรทุกนะคะ พร้อมกระทะผ่าให้เรียบร้อยค่ะ แล้วช่วงล่างของเรานะคะคันนี้ทำมาให้แล้วนะคะ มีแหนบได้แล้วนะคะ มีแหนบ คันนี้บรรทุกได้ถึง3ตัน5นะคะ ลูกค้าค่ะ ใครที่งบน้อยต้องการผ่อนน้อยนะคะ ไม่ต้องซื้อเพลาลอยค่ะ คันนี้ก็ได้นะคะ ผ่อนได้สบาย บรรทุกได้อยู่ที่3ตัน5นะคะ คอกแหนบทุกอย่างจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยค่ะ จากเซลโยเลยนะ เดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายกันค่ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ด้านท้ายนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวและไฟท้ายนะคะ ทุกอย่างดูสวยงามมาก match และลงตัวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ มาเลย ด้านหน้านะคะคันนี้คอนโซลหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ พร้อมเบาะหนังสีดำนะคะลูกค้าค่ะแล้วที่สำคัญคือทุกอย่างจอทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้หมดเลยนะคะคันนี้สวยงามมาก แล้วรถทุกคันของเรานะคะ บอกเลยว่ามีการเข้าศูนย์นะคะ เข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายนะคะ จาก toyota มาแล้วเรียบร้อยค่ะ สบายใจหายห่วง คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 89,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานใช้ได้ครบทุกตัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ พร้อมกุญแจรีโมทนะคะ กระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมท เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเครื่องกันเลยค่ะ นี่ด้านหน้าเครื่องของเขานะคะ ก็สวยงามมากค่ะลูกค้าค่ะมาพร้อมทุกอย่างนะคะ ABS ทุกอย่างมาครบหมดเลยและที่สำคัญคือรถทุกคันของเรานะคะ ย้ำเลยว่าของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องหรือว่าน้ำยาหล่อเย็นนะคะ หรือน้ำยาหม้อน้ำนั่นเองนะคะ เปลี่ยนถ่ายมาเรียบร้อยนะคะ แบตเตอรี่ทุกอย่างพร้อมใช้งานหมดเลยค่ะลูกค้าค่ะ และที่เห็นคือแผ่นเพจและมอกนะคะ จากศูนย์โรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุดค่ะ การันตี confirm ว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแผ่นกันความร้อนนะคะ ยังคงสภาพสวยสวยงามเหมือนเดิมค่ะ สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้นะคะ Toyota Revo คันนี้นะคะสำหรับคนที่มีประวัติผ่อนสินเชื่อมาผ่อนดีผ่อนตรงนะคะผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ เอาไปเลยไม่ต้องดาวน์นะลูกค้าค่ะไม่ต้องใช้เงินลงทุน เอาไปขับได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 7,000 นะคะ 7,000 ตลอดอายุสัญญานะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้เป็นรถปี 61 นะคะ ย้ำว่ารถปี 61 ราคาที่ 425,000 บาทนะคะ เป็น Toyota Revo เครื่อง 2.4 นะคะ มาพร้อมครอกและกระทะบรรทุกเรียบร้อยนะคะ อยากได้นะคะ โทรเบอร์ด้านล่างนะคะ บอกว่าขอสายเซลโยนะคะ สุดท้ายนะลูกค้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้เซลโยด้วยนะคะ วันนี้เซลโยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ